อ้าวเราทำรถเสร็จแล้วนะฮะเราก็ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าตั้งโจทย์มาว่ารถต้องบรรทุกประมาณสามตันนะครับเราก็เสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไปหนึ่งแผ่นเนื่องจากรถคันนี้ของลูกค้าเนี่ยนะฮะเขามีแหนบสิบสองมิลมาแล้วนะครับเขาเสริมมาหนึ่งแผ่นแล้วแต่ว่า ทรงเดิมของเขาเนี่ยก็เป็นทรง standard เลยนะครับเขาไม่ได้โหลดเตี้ยอะไร แล้วก็เราก็มานั่งคิดคำนวณเอาว่าเราจะเสริมแหนบประมาณไหนดีซึ่งเราเสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ทำการเสริมสองงอเข้าไปให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวสองงอนั้นก็จะช่วย ลดภาระแหนบหูของเรานะฮะ เสริมแหนบสองงอเข้าไปหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็เสริมยี่สิบมิลของสามมิตรเข้าไปหนึ่งแผ่นนะครับแหนบชุดนี้ก็จะเป็นของเดิมของเขานะครับซึ่งทรงนี้เราบรรทุกของแล้ว สามตัน อาจดูลูกยางนั่งเพลาหรือเปล่า เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะคิดเป๊ะเลยอ่ะดูดินะฮะ ลูกยางไม่นั่งเพลานะครับเห็นไหมฮะบรรทุกของสามตันได้โดยที่ลูกยางไม่นั่งเพลาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดลูกยางหาด้วยนะ เป็นลูกยาง standard ของเขาเลยแล้วก็ ผมแนะนำว่าถ้าเราอยากให้มันมีช่วงรับเร็วนะครับเนื่องจากคันนี้เวลาที่เราเซตแหนบเป็นแหนบกระดานตรงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่ลูกยางที่สูงนะครับช่วงเด้งเขาจะรถเปล่าก็จะมีเยอะนะเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับรถเปล่าเขาช่วงเด้งยังมีเยอะนั่นหมายความว่าสามารถใส่ลูกยางที่มันหนากว่านี้อีกได้หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกยางให้นะครับ ลูกยางเรามีนะครับเหนียวทนกว่านี้แน่นอนแบบนี้ไม่นานก็แตกครับ อ่ะให้ดูทรงรถนะฮะนี่ฮะจากตอนแรกเลยนะฮะเราวัดซุ้มนะครับอยู่ประมาณหกนิ้วกว่าๆนะฮะเดี๋ยวเรา อืม เราจะวัดซุ้มให้ดู เหลือสามนิ้วครับนะฮะ แบกสามตันยุบลงมาประมาณสามนิ้วนะครับซึ่ง standard ของเขาหกนิ้วนะครับตอนรถเบาๆนะตอนนี้เหลือแค่สามนิ้วก็คือพูดง่ายๆว่าเราเสริมแหนบข้างละ หนึ่งแผ่น นะครับแล้วก็เพิ่มสองงอเข้าไปอีกหนึ่งแผ่นนะครับก็คือแหนบชุดบนสองงอเนี่ยเขารับน้ำหนักได้ไม่เยอะอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆก็คือแหนบยี่สิบมิลของเขาเนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรดังนั้นเราทำรถแล้วนะครับที่อู่ปริชาติพลของเราเนี่ยเราทำรถแล้วเราก็ test ให้ลูกค้าดูเลยนะฮะโดยการยกน้ำหนักขึ้นไปเลยสามตัน ลูกค้าก็จะได้เห็นรถของตัวเองว่าอืมบรรทุกแล้วทรงเป็นแบบไหนบรรทุกได้ไหม นะฮะ แล้วก็ถ้าอยากจะลองขับก็ได้นะครับนะฮะออกไปลองขับดูได้เลยอ่ะผมจะให้เพื่อนๆได้ดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือแหนบจากทางด้านหลังนะครับตรงเตงเดิมนะ นะครับแล้วก็แหนบชุดบนก็เราเพิ่มสองงอชิ้นนี้เข้าไปนะครับ เพิ่มสองงอชิ้นนี้เข้าไปหนึ่งแผ่นแล้วก็เพิ่มยี่สิบมิลเข้าไปหนึ่งแผ่นอันนี้ของเดิมสิบสองมิลครับเป็นแหนบกระดานมีมาแล้วเราก็ตัดไล่ระดับแหนบให้สวยงาม นะฮะแล้วก็ดูนะฮะจุดลูกยางไม่นั่งเพลานะครับ เซ็ตรถพยายามอย่าให้นั่งเพลานะครับ เพราะว่าถ้านั่งเพลาแล้ว เพลาก็จะแบกภาระหนักมากนะครับเขามีโอกาสเพลาคดเพลางอได้ ดังนั้นเวลาเซ็ตรถอยากจะให้เพื่อนๆได้มีช่วงเด้งช่วงเขาเรียกว่าช่วงยืดหยุ่น นะครับ เพลาจะได้ไม่รับน้ำหนักที่โดนกระแทกแรงๆนะฮะเพราะว่าเวลาเราขับไปแล้วมันตกหลุมเนี่ยเพลาเรามันจะทำงานหนักมากครับนะฮะโอเคนะให้ดูนะ แหนบก็แอนกำลังสวย ถือว่าไม่ไม่ต่ำและไม่น่าลอยจนเกินไปเพราะว่าบรรทุกของนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นรถตอนเดียวเนี่ยถ้าเราไม่มีคอกที่เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้ใส่คอกสูงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใส่ของที่บนหัวเก๋งเนี่ยนะฮะหน้าเขาจะลอยตามปกติอยู่แล้วถ้าจะ ให้ดีนะครับ เปลี่ยนเป็นกระทะบรรทุกนะครับแล้วก็ใช้ยางบรรทุกนะฮะแล้วก็ข้างหน้าโหลดนิ้วหนึ่ง หล่อเลยครับนะฮะเอาเป็นอันว่าสามตันนะครับก็คือทรงนี้เลย นะฮะถ้าจะให้เตี้ยกว่านี้เดี๋ยวใส่ขอบสิบสี่ด้านหลังก็รถก็จะเตี้ยลงไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็โหลดหน้าก็หน้าก็จะต่ำกว่านี้นิดนึงแต่ถามว่าหน้าลอยไหมขนาดนี้ไม่ลอยนะครับนะฮะถือว่า นิดหน่อยเอง หน้าไม่ลอยนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับนะฮะตอบโจทย์อู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะครับเราเสริมแหนบให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับเราลอง test รถหนักให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่าใส่สามตันได้จริงไหมโอเคนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่อยากจะเสริมแหนบไม่ว่าจะแผ่นสองแผ่นสามแผ่นนะฮะรถคุณอยากจะบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ว่ามาครับ อยากจะบรรทุกน้ำหนักเท่าไหร่ว่ามาโอเคเนาะให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ดูหน่อยนี่ดูทรงกันหน่อยเป็นไง เป็นไงครับเพื่อนๆใน YouTube ให้ดูหน่อยมีไลฟ์สดใน YouTube ด้วยนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูนะเนี่ยครับเสริมแหนบแค่ ข้างละหนึ่งแผ่นสำหรับแหนบยี่สิบมิล แล้วก็เสริมสองงอเข้าไปอีกหนึ่งแผ่นก็ถือว่าแหนบก็ไม่ต่ำนะครับนะฮะ ถ้าเราเสริมเยอะนะครับหัวแหนบอาจจะต่ำหรือว่าตัดไล่ระดับแหนบไม่ดีนะครับหัวแหนบจะต่ำแต่ว่าอันนี้คือ standard ของเขาเลยนะครับหัวแหนบก็สูงนะ หัวแหนบสูงจากพื้นเยอะนะครับเพราะว่าเราเสริมแหนบน้อยนี่ครับดูครับ หัวแหนบอยู่ห่างพื้นประมาณนู่นนะครับห้านิ้วเลยครับเห็นไหม หัวแหนบไม่ต่ำนะครับ ถ้าเสริมเยอะนะฮะก็ต้องตัดไล่ระดับให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นหัวแหนบจะต่ำ ระดับนี้เลยเอาเป็นอันว่ารถตู้ทึบนะฮะรถคอกที่บรรทุกเบาๆ สองสาม ตันนะครับบอกได้นะครับมาที่นี่ได้เลยเราจัดให้ครับนะฮะยังไม่นั่งเพลานะครับเซ็ตรถที่ดีอย่าให้นั่งเพลาแล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือว่าจัดทรงรถก็ลองมาพูดคุยกับเราได้นะครับเราเสริมแหนบให้กับเพื่อนๆแล้วเรา test รถให้ดูด้วยนะครับปกตินะฮะถ้าเพื่อนๆมา test รถที่นี่นะครับเราจะคิดค่าบริการห้าร้อยบาทแต่ถ้าเพื่อนๆมาเซ็ตรถที่นี่นะครับมาทำรถที่นี่มาเซ็ตที่นี่มาเซ็ตช่วงล่างที่นี่เรา test รถให้ดูฟรีเลย นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราลองมาดูทรงกันตั้งแต่ทำรถเสร็จก็ต้อง test กันให้ดูก่อนนะครับหรือว่าลูกค้าอยากจะลองขับก็ได้นะครับนะเอาออกไปลองขับดูได้เลยโอเคนะ ฝากไว้ด้วยนะครับต้องเปลี่ยน ตอนนี้เรายกน้ำหนักขึ้นรถแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณลูกค้าออกไปลอง test ดูนะครับก็พูดง่ายๆเลยว่าทำรถเสร็จก็ ลอง test ขับกันเลยครับนะฮะไม่ยากครับ มาที่นี่เสริมแหนบแล้วก็ต้องจัดทรงกันแล้วก็ให้ลูกค้าลองไปขับเลยแบกน้ำหนักกันสามตันนะฮะเพลาเดิมนะครับ ลูกค้าอยากได้ช่วงล่างสามตันเราจัดให้ แต่เดี๋ยวเรามา พูดคุยกับลูกค้ากันหน่อยว่าโอเคไหมนะฮะ ก็ก็ออกไปแถวออกไปแถวๆนี้แหละครับลองไปวิ่งดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าลองไปดูครับลองลองนั่งดูลองขับดู เป็นยังไงครับเนี่ยทำรถที่อู่ปริชาติเพลาลอยของเราแล้วก็ต้อง test กันนิดนึงครับนะฮะดูช่วงล่างครับสวยๆนี่ฮะ ยี่สิบมิลหนึ่งแผ่นครับ เอาทำรถเสร็จแล้วออกไป test กันเลยออกลองไปลองขับเลยว่าเออเป็นไงสามตันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าช่วงล่างของคุณเวลาทำแล้วมันโอเคไหมถ้าแข็งเกินไปหรือนุ่มเกินไปอ่ะก็มาพูดคุยกันได้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่านุ่มเกินไปก็มาเปลี่ยนโช้คคู่นึงก็ได้นะครับเอาให้ตอบโจทย์ครับนะฮะ ทำแล้วต้อง test แล้วให้ลูกค้าพอใจแล้วค่อยกลับบ้านครับโอเค ตอนนี้คุณลูกค้าก็กลับมาแล้วครับออกไปลองแล้ว แบกน้ำหนักสามตัน ลองขับกันเลยครับ <laughs> ทำรถแล้วก็ลองนะครับนะฮะสำหรับอู่ปริชาติของเรานะฮะทำรถแล้วก็ลองกันเลยนะฮะ ดูซิว่า ถูกใจลูกค้าไหมเอ่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ยอดครับดีครับ
สุดสุดยอดเลยนะดีใช่ไหม
ครับผม ดีดีมากเลยครับ
<laughs> เป็นยังไงครับการทำรถที่นี่ทำแล้วเราเทสให้ดูเป็นยังไงบ้าง
ผมดีดีใจมากเลยครับเนี่ยมาเจอเนื้อคู่พอดีเลย
เหรอ
บอกเลยครับดีมากเลย <laughs> ครับดีมากเลยครับ
<laughs> โอเค อ่ะถอยเข้าไปเลยครับถอยเข้าไปด้านที่เดิมค่อยๆถอยเข้าไปครับ นี่นะฮะก็ทำแล้วต้องให้ถูกใจลูกค้าครับนะฮะ เรามีเครื่องเทสไว้เพื่อให้ตอบโจทย์ครับในการที่เราเสริมแหนบนะฮะเราดัดแปลงสภาพรถไปแล้วเราก็อยากจะให้รถลูกค้านั้นบรรทุกได้ตามที่เขาต้องการนะครับเมื่อเราเสริมแหนบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทสให้ลูกค้าดูเลยให้ลูกค้าออกไปขับกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ลูกค้าบอกว่าโอเคครับเราก็ดีใจด้วยครับนะฮะทำรถที่นี่ก็ต้อง test กันหน่อยครับ ก็สำหรับการ test รถนะครับนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาลอง test รถก็มาได้นะครับนะฮะเราคิดค่าบริการห้าร้อยบาทครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำรถหรือว่าปรับแต่งรถที่นี่นะครับเรา test ให้เพื่อนๆฟรี ทำรถที่นี่แล้วเราก็ลอง test ให้ฟรีเลยครับนะเพื่อต้องการให้ตอบโจทย์ที่สุดครับ สำหรับบรรทุกสามตันนะครับคันนี้นะฮะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ บรรทุกสามตันผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะขอขอถามโชเฟอร์หน่อยเป็นไงบ้างครับ
ขับดีครับ
ใช้ได้นะ
ครับดีครับ
<laughs> โอเคนะฮะ นี่แหละครับก็ หน้าไม่ลอยเยอะนะครับเพราะว่า standard ของลูกค้ามานะครับเขาบรรทุก สองสาม ตันแล้วหน้าลอยเยอะนะฮะ พออีกนิดนึงก็ได้อีกนิดนึงครับ พอโอเค ฝากด้วยนะครับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับนะฮะก็ติดตั้งวางเพลาลอยเสริมแหนบนะครับพูดง่ายๆว่าเราทำรถให้กับคุณลูกค้าแล้วเราก็ test กันเลยครับลองดูสมรรถนะกันหน่อยนะฮะว่าเวลาที่ทำรถแล้วนะครับบรรทุกได้ประมาณไหนนะครับ อ้าวเดินหน้าเลย นี่ครับทำรถแล้วก็ test กันให้ดูเลยนะครับ จะได้รู้ว่าทรงรถนั้นบรรทุก สองสาม ตันนั้นทรงรถจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรสำหรับคันนี้นะฮะเสริมแหนบไม่แรงครับเสริมแหนบแค่ยี่สิบมิลหนึ่งแผ่นแล้วก็สองงอหนึ่งแผ่นนะครับ ก็ใช้งบน้อยๆนะครับใช้งบไม่เยอะบรรทุกได้สามตันครับสบายๆโอเคนะก็ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ รับติดตั้งวางเพลาลอยแล้วก็เสริมแหนบจัดทรงรถให้กับเพื่อนๆอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นไงแหนบสามตัน นี่ครับมีอยู่แค่นี้ครับบรรทุกได้สามตันสบายๆไม่นั่งเพลานะครับนะฮะสำหรับการบรรทุกนั้นต้องบอกว่าสามตันไม่นั่งเพลาเพราะผมถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมครับช่วงล่างของเขาเป็นประมาณนี้ครับ หัวแหนบก็ไม่ต่ำนะครับใช้ได้ครับถูกใจลูกค้ารักนะจุ๊บจุ๊บฝากด้วยนะครับอู่ปริชาติเพลาลอยบ๊ายบาย เราใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปด้วย ตัวนี้จะช่วยทำให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างรับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะฮะ ลูกยางรองแหนบแบบชนิดที่บางนะครับหนึ่งร้อยบาทแถมน็อตเลยนะนี่ฮะ มีแป้นขันมีน็อตล็อกสองตัวเลยขันตัวเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุดฮะ ล็อกกันไปเลยนี่ฮะจะทำให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างรับน้ำหนักได้ไวขึ้นแล้วก็จะทำให้ท้ายต่ำน้อยลงกว่าเดิมนะครับ เหนียวทนดูผ้าใบซะก่อนเยอะมากนี่ฮะ แล้วก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยตัดหัวน็อตให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือทรงแหนบสามตันนะเราบรรทุกให้ ได้ได้ดูกันแล้วนะฮะ ให้ดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่ง มีตัวรัดแหนบพร้อมเลยนะครับกันแหนบบิดด้วย เหล็กหนาๆเหนียวเหนียว เสร็จรถก็เสร็จให้สวยงาม ลูกค้าออกไปลองวิ่งเรียบร้อย ออกไปลองขับเรียบร้อยลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าต้องสามตัน เราก็จัดให้เลยเป็นยี่สิบมิลหนึ่งแผ่น แล้วก็ใส่สองงอด้านบนอีกหนึ่งแผ่นนะครับสองงอก็คือแผ่นนี้ครับนะฮะ ช่วยรับน้ำหนักชุดบนอีกนิดนึง นี่ครับช่วยแบ่งเบาภาระแหนบหูของเรานะครับก็คือเสริมแค่สองนะครับหนึ่งแล้วก็สอง ชุดนี้ของเดิมของเขามีมาแล้วนะครับตัดไล่ระดับหัวแหนบให้สวยงาม โอเคผ่านเรียบร้อยครับ อย่างนี้ก่อนครับ ก็ช่วงล่างบรรทุกสามตันนะครับ สองตันได้สามตันได้เราทำให้ตอบโจทย์เลยแล้วก็เราทำแล้วเราก็ test รถให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่อู่ปริชาติเพลาลอยครับอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ